จะเล่นแบบนี้เหรอ โอ๊ย อะ พี่ทำผมตกใจนะครับ บีบมือซะแรงเลย เจ็บนะครับ หือ อย่างงั้นเหรอ ฉันบีบแรงเหรอ ซางชิก เลิกหาเรื่องชาวบ้านได้แล้ว เข้าใจไหม พะ ผมหาเรื่องใคร ที่ไหนล่ะครับ ฉันหาเรื่องนายเหรอ น้องชาย ลองพูดให้พี่เขาฟังหน่อยสิ มะ ไม่จริงนะครับ พี่เขาแค่ดู พี่เขาดูแลพวกเราดีมาก ดูแล้ว ดูรู้เลยว่าเขาถูกรังแกมามากขนาดไหน ใช้เวลานี้คุย พูดคุยทำความรู้จักกันหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่ ครับ ขอบคุณครับ คุณผู้จัดการ นี่ แบคคยอง ดูเหมือนมีใครบางคนอยากลองกระดูกหักใช่ไหม ถ้าผมบาดเจ็บจะเป็นปัญหาตอนฝึกซ้อมนะครับ เราต้องเดบิวต์ซะด้วย ใช่ หวังว่าจะได้เดบิวต์ด้วยกันนะ ผมก็เหมือนกัน คาดหวังเลยครับ แน่นอนว่างานนี้นายต้องผิดหวัง เพราะฉันไม่มีความคิดจะเดบิวต์กับพวกระเบิดเวลาหรอกนะ วันแรกของการเป็นเด็กฝึก เธอไม่เคยเต้นมาก่อนเลยเหรอ เคลื่อนไหวไม่ได้สักท่าเลย เคยเต้นอยู่ครับ แต่มันไม่ใช่การเต้นแบบไอดอล ฉันอยากรู้ว่าเธออยู่ระดับไหน ลองเต้นดูซิ อะไรก็ได้ งั้น อะ โอเค พอแค่นั้นแหละ เด็กอายุสิบเก้าแบบไหนถึงดึงความบู๊บรูออกมาได้ขนาดนี้ มันตลกเหรอครับ เหมือนเธอกำลังล่อลวงสาวแก่น่ะสิ จะไม่ให้ขำได้ยังไง ในเมื่อเธอเต้นด้วยหน้าตาเด็กๆแบบนั้น นี่เป็นการเต้นแบบเดียวที่ผมเต้นได้ครับ และบทที่ฉันเล่นก็เป็นประมาณนี้จริงๆ แต่ว่านะฮยอง ด้วยความสามารถของเธอ คิดว่าจะเดบิวต์ปีหน้าทันหรือเปล่า ครับ ผมทำได้ อ๋อ งั้นเหรอ ผมจะฝึกจนกว่าจะตาย งั้นมารอดูกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้ามพักเด็ดขาด อย่าคิดจะออกไปจากห้องนี้
สองสามสี่ห้าเจ็ดเจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขืนเป็นแบบนี้ทุกวัน ฉันได้ตายก่อนเดบิวต์แน่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบ
ทำอะไรของเจ้าเนี่ย หืม อะไรเนี่ย
สองสามสี่ห้า
เหมือนผ้าขนหนูอยู่ไหน หืมแล้วผ้าขนหนูอยู่ไหน
หลบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นายนั่นแหละ อยู่ๆก็โผล่มา มีธุระอะไรหรือเปล่า ฟังแล้วอย่าตกใจล่ะ เจ้าคนหยาบคาย วันนี้คือความเสียใจ ยี่สิบห้า ประการ และความปรารถนาดวงวิญญาณ ของดวงวิญญาณ ถ้าเจ้าเข้าถึงดวงวิญญาณได้แล้ว เจ้าจะได้รับพรวิเศษหนึ่งข้อ คงไม่ยอมบอกว่าความเสียใจ ยี่สิบห้า ประการมีอะไรบ้างสินะ ความปรารถนาของดวงวิญญาณ คิมโดจุน ฉันอยากได้รางวัลรุกกี้ยอดเยี่ยมจากช่อง เอ็ม บี เอส รางวัลรุกกี้ยอดเยี่ยมของช่อง เอ็ม บี เอส ที่เดียวกับตอนที่ฉันได้รับรางวัลนักแสดงรักแห่งชาติ รักแรกแห่งชาติ บางคนก็ประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องแข่งกับใคร ในขณะที่มีบางคนโหยหามันโดยที่ไม่ได้รับการเติมเต็ม ฉันทำสำเร็จ แต่คิมโดจุนกลับไม่ ไม่รู้ทำไมเขาถึงอยากได้รางวัลรุกกี้ยอดเยี่ยมของช่อง เอ็ม บี เอส ฉันคงต้องลดเวลานอนลงแล้ว เจ้าคนไร้มารยาท นี่ทำไมอาบน้ำนานจัง ดูสิ คนรอนายอยู่นะ ทุกคนรอนายอยู่นะ ให้พวกเรารอ แบบนี้มันผิดกฎของกลุ่มนะ รู้ไหม กฎของกลุ่มเหรอ โดจุน ดูเหมือนเด็กใหม่จะไม่รู้อะไร ของ ไม่รู้จักกฎของกลุ่มเลย นายไม่ได้อธิบายให้เขาฟังเหรอ กฎคือ ต้องรู้ระดับผู้อาวุโส ที่นี่นายต้องเรียนรู้ว่าควรติดตามใคร โดจุน ฉันคือใคร พะพี่คือหลานชายของผู้บริหาร เอส เบส เบส เอ็น อินเตอร์เทนเมนต์ ได้ยินไหม ดังนั้นนายต้องติดตามฉันและทำตามกฎ ไร้สาระ ว่าไงนะ คำพูดของนายมันไร้สาระ ไอ้เด็กเหี้ยนี่ปากดีนักนะ คนโง่อย่างแกคงอ่านบรรยากาศไม่ออกละสิ วันนี้แกจบแล้ว จบจริงๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย